คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นรวมหวยซองเลขเด่น 3 ตัวบน ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 ซองค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอ แล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ สำหรับภาพแรกจะเป็นหวยซองลาภผลพูนทวี ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 2 4 และ 7 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 05 และ 8 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองลาภผลพูนทวีให้เลขเด่นบน เป็นเลข 16 และ 7 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 16 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคู่เงิน ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 2 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดและเลขส่วนใหญ่จะมาที่ 10 หน่วยบนค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 2 และ 4 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 6 และ 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองคู่เงินให้เลขเด่นบน เป็นเลข 4 และ 7 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองทูตสวรรค์ ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 3 9 และ 6 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 48 และ 7 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองทูตสวรรค์ให้เลขเด่นบน เป็นเลข 72 และ 6 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 72 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเก่งตลอด 40 ปี ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 26 และ 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 และเลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 38 และ 0 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเก่งตลอด 40 ปีให้เลขเด่นบน เป็นเลข 14 และ 7 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 14 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมือทอง ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนตัวเดียว เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบนตัวเดียว เป็นเลข 1 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 5 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองมือทองให้เลขเด่นบนตัวเดียว เป็นเลข 2 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นบน 3 ตัว ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 26 และ 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 และเลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 3 5 และ 7 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเด่นบน 3 ตัวให้เลขเด่นบน เป็นเลข 14 และเลข 9 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 14 และ 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นบน 2 ตัว ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 2 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 0 และ 4 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 1 และ 5 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเด่นบน 2 ตัวให้เลขเด่นบน เป็นเลข 7 และเลข 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 7 และ 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยหลัก ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 68 และ 4 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 3 5 และ 0 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองรวยหลักให้เลขเด่นบน เป็นเลข 50 และเลข 8 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 50 และ 8 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์นิวัฒน์ ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 2 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 6 และ 4 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 5 และ 8 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์นิวัฒน์ให้เลขเด่นบน เป็นเลข 6 และเลข 3 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 6 และ 3 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองขุนทศ ซึ่งซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 2 ตัวมีโอกาสมา 1 ตัวค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 4 และ 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 3 และ 6 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 6 ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองขุนทศให้เลขเด่นบน เป็นเลข 1 และเลข 4 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และ 4 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเหนือใต้ ซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ ซึ่งเลขจากซองนี้จะมาได้ทั้งบนและล่าง แต่ส่วนใหญ่จะเข้าบนเป็นหลักค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 02 และ 1 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 58 และ 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 5 ค่ะ และก็เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 59 ด้วยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเหนือใต้ให้เลขเด่นบน เป็นเลข 29 และเลข 5 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 29 และ 5 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขสำราญ ซองนี้จะให้เลขเด่นบนทั้งหมด 3 ตัวมีโอกาสมา 1-2 ตัวแล้วแต่งวดค่ะ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนให้เลขเด่นบน เป็นเลข 26 และ 0 ค่ะ ผลรางวัลออก 662 ผ่านค่ะงวดนี้เข้าเลขเด่นบนที่เลข 2 และเลข 6 ค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมให้เลขเด่นบน เป็นเลข 91 และ 2 ค่ะ ผลรางวัลออก 665 หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเลขสำราญให้เลขเด่นบน เป็นเลข 57 และเลข 9 ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 57 และ 9 จะมาให้เห็นใน 3 ตัวบนงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุด มีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ